ขณะนี้พระคุณเจ้าได้มาเรียบร้อยแล้วก็เชิญเจ้าภาพเข้ามาจุดเทียนจุดธูปครับ หรือผ้าป่าบังสุกุลก็ขอเชิญด้านในนี้ได้เลยนะครับ เจ้าภาพก็จุดเทียนที่เคารพศพนะครับ และเวลา 12 นาฬิกาก็จะเคลื่อนศพสู่สุสานวัดเชิงเจดีย์นะฮะ และท่านผู้เกียรติท่านใดที่ต้องการไปส่งศพทางเจ้าภาพได้จัดรถรับส่งไว้แล้วนะครับฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญเลยนะครับ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา เก่งพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
มิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิยาม
ปานะ อา ทินินาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี
ทานาเวรมณีสิกขาปะทัง
ภะคะวะโต
ท่านผู้เกียรติท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรก็ขอเชิญเลยนะครับ ช่วยยกบาตรเข้ามาด้านในด้วยบาตรนะ อันดับต่อไปก็เชิญกล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันนะครับการละหมด สัมพุทธัสสะติ อิมานิมยังพันเต สังขาทนิยะ ภง ทีฆรตัง ทวักยาวหังนิพพานังโห ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับประทานอาหารนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ทางเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวรับประทานอาหารกันไปก็ฟังพระคุณเจ้าเทศน์อานิสงส์เนื่องในงานทำบุญ7 วันนะครับ และท่านผู้เกียรติท่านใดที่จะติดขันกันเทศน์หรือพระป่าบังสกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ อันดับต่อไปก็จะมีการเทศน์อานิสงส์เนื่องในงานทำบุญ7 วันนะครับ และท่านผู้เกียรติท่านใดที่จะติดขันกันเทศน์หรือพระป่าบังสกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับ
มังคลมุตตมัน เตียงติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้น้อมนำ พระธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องโสดสง ฉลององค์ศรัทธา สดับปฏิปัญญาบารมี เพิ่มพูน ในส่วนบุญกุศลยราศี ต่อท่านเจ้าภาพ พร้อมทั้งญาติมิตร คนสนิทไกลใกล้ ตลอดจนกระทั่งญาติโยม แขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพนับถือของท่านเจ้าภาพทุกท่าน ซึ่งได้มาร่วมงาน ในการทำบุญ สัตตมวาร7 วัน ของคุณแม่ไส้เปี้ยแต้ประเสริฐในวันนี้ การ พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล ความเคารพ มีการบูชา ในส่วนพระคุณ ในส่วนคุณงามความดีของผู้ที่เป็นแม่ ที่ผู้ที่เป็นแม่ ได้เคยอุ้มท้องประคองครรภ์ ได้เคยเลี้ยงดู เคยอุปถัมภ์ค้ำชู ลูกทุกคน เจริญเติบโต มาถึงบัดไรจะมอบให้แม่ได้ นอกเหนือจากบุญกุศล นอกเหนือจากความดี ในสถานที่จัดเอาไว้ ยังสถานที่กำหนดเอาไว้ เพื่อจะได้มีการกราบไหว้ เพื่อจะได้มีการบูชา ในโอกาส อันสำคัญต่อไป ในส่วนนี้ คนจะดีต้องดีที่คุณธรรม คุณธรรมที่ทำให้คนเป็นคนดี เป็นการชี้ เมื่อมีการทำบุญครบ7 วัน ก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์ มาสวดมาติกาบังสุกุล ในโอกาสต่อไปในส่วนนี้ ในนามสงฆ์ก็ต้องขออนุโมทนา ในบุญกิริยาสมบัติ คือสมบัติที่เป็นบุญเป็นต้นว่า ในส่วนทานามัย ก็มีการถวายทาน บริจาคทานให้ทาน กรวดน้ำให้ตกลงเหนือพื้นปฐพีบน อุทิศบุญกุศลซึ่งทำในวันนี้ให้กับผู้ที่เป็นแม่ ให้มีส่วนได้รับอนุโมทนาบุญกิริยาในส่วนนี้ มาดแม้ดวงวิญญาณของท่านนั้นมีทุกข์ขอพลานิสงส์ขอบุญขอกุศลที่คณะลูกหลานทุกคนได้ทำในวันนี้ ขอให้พ้นจากความทุกข์จากความเดือดร้อน หากว่าดวงวิญญาณของท่านนั้นมีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ตามในความปรารถนาแห่งท่านเจ้าภาพนั้นด้วย และโอกาสสุดท้ายขอให้ท่านเจ้าภาพพร้อมทั้งญาติโยมทุกท่าน ขอจงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเสื่อมทุกประการ ดังอาตมาภาพแสดงธรรมีคาถามา เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้